สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของพระศิวะในมหาศึกคนชนเทพกันนั่นเอง แน่นอนล่ะว่าเมื่อไม่กี่วันมาเนี้ยก็มีข่าวประโคมกันใหญ่เลยหลังจากที่ทางแอนิเมะนะครับผมมหาศึกคนชนเทพได้ on air ไปใน Netflix ก็ได้มีการบอกว่าอินเดียเนี่ยได้ทำการแบนเรื่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพราะว่ามีพระศิวะอยู่ในนั้น แล้วก็การที่มีพระศิวะเนี่ยเป็นตัวละครมาแบบนี้นะครับผมทางอินเดียถือว่าเป็นการลบหลู่พระศิวะที่เรียกได้ว่ามีคนเนี่ยนับถือมากมายเลย แม้ว่าในซีซั่นที่หนึ่งเนี่ยเราจะยังไม่ได้เห็นพระศิวะเนี่ยได้ออกโรงสู้เลยนะครับผมซึ่งก็แน่นอนละอันนี้ก็เข้าใจได้นะว่าแบบเออมันก็เป็นความเชื่อความคิดส่วนบุคคลหรือว่าของคนในชาติอะไรแบบนี้ เราก็จะไม่ขอไปแตะต้องตรงนั้นนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ประเทศของเขาไป หลายๆคนอาจจะเห็นด้วยนะครับผมบอกว่าเอ้ยมันเป็นสมบัติของชาติเป็นความเชื่อนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไป หรือบางคนก็บอกว่าเฮ้ยเราควรให้เสรีภาพกับคนดูสิอันเนี้ยผมขอไม่ยุ่งแล้วกันครับแล้วแต่คนคิดเลยตัวผมเองก็มีความคิดของผมเองนะแต่ไม่พูดดีกว่านะครับผมเดี๋ยวจะทะเลาะกันไปโอ้โหยืดยาวกันใหญ่ไปหมดเลยนะโอเคเรามาพูดถึงเรื่องที่เราต้องการจะพูดวันนี้ดีกว่าครับก็คือในคู่การต่อสู้ของพระศิวะกับไรเดนเนี่ยนะครับผมทำไมพระศิวะเนี่ยนะครับถึงแบบมันดูไม่เก่งดูไม่เกรียงไกรเท่าเทพองค์อื่นๆเลยอ่ะมันดูแบบไม่เท่เท่าไหร่เลยนะครับผมทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะพระศิวะควรจะโคตรโคตรเทพอยู่ในระดับเดียวกับทั้งโอดินทั้งซุสเลยหรือเปล่าหรือเผลอๆควรจะเก่งกว่านั้นด้วยซ้ำไปแต่ภาพลักษณ์ที่มันออกมาเนี่ยดูแบบไม่เห็นจะเก่งเท่าซุสเลยหรือว่าดูไม่เห็นจะเก่งเท่าตัวของตอเลยนะครับผมเทพสูงสุดนะเว้ยพระศิวะเนี่ยซึ่งเรื่องราวเนี้ยมันมีอยู่หลายปัจจัยที่เราได้พูดถึงเลยครับหนึ่งเลยก็คือในบ้านเราอ่ะในเมืองไทยเองอ่ะมีการนับถือพระศิวะอะไรพวกนี้เยอะพระพรหมพวกจักรพราหมณ์อะไรแบบเนี้ยเรานับถือกันเยอะไงเราเลยได้ยินเรื่องเล่าได้ยินการเคารพบูชาได้ยินถึงความยิ่งใหญ่กันมาเยอะแต่ในทางกลับกันเองเนี่ยที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าเขาก็มีความเชื่อคนละแบบกับประเทศไทยยังไงเลยครับแล้วไอ้ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมักจะมีการนะครับผมข่มเทพอินเดียอยู่บ่อยครั้งครับก็คือเป็นเทพญี่ปุ่นเป็นวิทยาราชเป็นนู่นนี่นั่นไปตบเทพอินเดียอะไรแบบนี้มีให้เราเห็นได้บ่อยนั่นเองเพราะฉะนั้นเองในมุมมองของคนญี่ปุ่นเนี่ยพระศิวะก็ไม่ได้เทพขนาดที่แบบโอ้โหเหมือนคนไทยจะเชื่ออันนี้ก็เป็นความต่างของวัฒนธรรมกันแล้วอันนี้ท่านผู้ชมก็คงจะเข้าใจแล้วนะว่าคนญี่ปุ่นนะเขาไม่ได้คิดว่าพระศิวะเก่งขนาดนั้นก็เลยไม่ได้วาดออกมาให้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นและประการต่อมาก็คือในเรื่องก็บอกเองนะครับผมว่าซุสเนี่ยอาวุโสกว่านั่นเองครับก็คือเหมือนพระศิวะเนี่ยเกิดขึ้นมา น้อยกว่าเด็กกว่านะครับผมก็เลยอาจจะมีประสบการณ์น้อยกว่า หรือว่ามี skill น้อยกว่าเนี่ยก็ว่าไปแต่เรียกได้ว่าก็ถือว่าเป็นเทพที่เก่งมากๆอยู่ดีแล้ว การต่อสู้ระหว่างคู่พระศิวะกับไรเดนเนี่ยแม้ว่าตัวของพระศิวะจะไม่ได้เทพขนาดนั้นครับแต่เป็นการต่อสู้อีกหนึ่งคู่เลยนะที่ผมชอบที่สุดนะครับผมซึ่งเอาจริงๆตอนนี้มันก็คือคู่ที่ผมชอบที่สุดนั่นแหละรู้สึกว่ามันมันมากอะคู่นั้นน่ะแบบมันกว่าคู่ลิปโป้มันกว่าคู่อดัมอีกนะผมผมชอบคู่นี้สุดเลยอะในในตอนนี้คือคู่พระพุทธเจ้ากับตัวของเซโรฟุกุยังไม่จบไงก็เลยยังพูดไม่ได้ว่ามันจะมันกว่าไหมแต่ในตอนนี้เองอะถ้าถามว่าคู่ไหนชอบสุดอะชอบคู่ไรเดนกับตัวของพระศิวะสุดแล้วนะครับผมคือแบบว่ามันดูแบบเป็นสองคนที่อินกับการต่อสู้มาแลกใส่กันจริงๆอะอะอย่างตอกับลิปโป้เองก็เป็นแบบเดียวกันแต่รู้สึกว่ามันเป็นคู่แรกอะมันเลยไม่ได้แบบใส่เต็มไม่ได้หนำใจเท่ากับคู่นี้นะครับผมและนี่ก็คงจะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมพระศิวะเนี่ยถึงไม่ได้ดูเก่งขนาดที่เราคิดไว้พระศิวะถึงดูอ่อนกว่าที่เราคิดในการ์ตูนเรื่องนี้ครับท่านผู้ชมคิดว่ายังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยนะครับผมยังไงในวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วก็ผมคงต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ